สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องครับ เดี๋ยวมารอรับพ่อโจกับอุ๋งอิ๋งครับ กำลังเดินทางมานะครับ กำลังถึงครับ สดๆ ครับ ตอนนี้เราอยู่ที่บ้านเป็ดนะครับ อำเภอเมือง จังหวัดขอนแก่นนะครับ เดี๋ยวเวทีกำลังยาวกันแล้วครับ ตอนนี้ครับ สวัสดีครับ
ไปทางลูกสาว
มาแล้วป่ะ สวัสดีจ้า โอ้ มาแล้ว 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 ฮึบ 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 โอ้ย คือดอกดอกทำไมเนี่ย มาดามอิง
มาดามอิง
ม่วนบ่
พ่อบ่ไปนำค่ะ
มาแล้วด้วย มาต้องมาเบิ่งอยู่นี่ มาล้ออยู่นี่เนาะ ใกล้ๆ นึงเว้ย
มื้ออื่นพ่อไปบ่
ไป แม่บีไป
อุดร เอ้า แล้วพ่อบ่ไปบ่
พ่อไปกรุงเทพฯ เดี๋ยว เดี๋ยวหาเราอีกแล้ว
เดี๋ยวรถเมื่อละเจ้า
จ๊ะเอ๋แม่บี จ๊ะเอ๋มาเมื่อไหร่ สวัสดีครับพี่สอ สวัสดีครับ โอ้ ไปพูดมาติ
วันนี้เราอยู่กับธรรมชาตินะคะ
สุดยอดมากเลย
ตึงหมดตึงเมียง
ถ้ามันรัดก็หายใจไม่ออก สวยแล้ว
สวยมากวันนี้
เออ สวยแล้ว หน้าสวยแล้ว ไม่ต้องเฮ็ดหยังเลย ยังดอก
มีบ่มีงูหรอกว่ามีแต่แมงนี่ล่ะ
ทำโผล่มันโผล่ขึ้นมา
เปิดพัดลมไปนะ ปวดขา
ปวดขาอีหลี เห็นพ่อสุทินว่าเนี่ยก่อน ไปเป็นนายกคือมีเวลาร้องเพลงมาติ อะไรเงี้ยแหละ แมงหลาย
พี่จีจ้ะ ยังก็นี่ ยังก็ว่า โอ้ย เฮ็ดดี
เอาแม่บีสิไปนำหลาบ่
ไป
เอาคือได้ปล่อยให้แม่บีไปผู้เดียว
อาพึ่งกับมา อาพึ่งขับรถให้
ไปที่มาบ่ได้ อัน
ไอจีกำลังงอนแม่อยู่
ธรรมดาแม่เนาะ
ไม่ต้องมาพูดกับไอทีเลย แล้วไม่ต้องมาง้อด้วยว่าท่านพิมพ์มาเมีย
เครียดให้แม่
<laughs> อยากมาน้ำไหลนะ
แม่ไม่เคยสนใจไอทีเลยทำแต่งานอย่างเดียวแต่
ไปเลยคนไรวะ
พิมพ์มาบักหลาย
ใช่ดูน้ำเนี่ย ไอ้ดูน้ำลูกสาว
ก็ยืนยากจังวะ
ตั้งกันปะ ไปก็ยืนยากขึ้นกันตัว ปวดหลังปวดเอว <laughs> ช่องนั้น
ก่อนเราไปรัดทั้งหมด เข้าเขาทั้งผิด
ยังก่อยกับรัดที่พูดถึงกัน
เอาเข่ามากลาง เขามาล็อกกลางเลย กำลังคิดว่าจะไปซ้ายหรือขวาดี
กินข้าวยังลูก กินข้าวไป
พี่ต้นอ่ะเสียงเนี่ย
พอนอนนะไปนะว่าสิไปแล้ว
เออจัดการได้ลูกพอรุ่นน่ะ
มันมีคนมึงอยู่นี่เราอยู่บ้านแล้ว
พอรุ่นน่ะไม่แต่อันว่าสิไปได้ครับบ่ไป
ไว้เช็คเช้าเราย่านฝนตกทีนี้พอเรามีคนเช็คเช้า
โอ้
ไม่หน่อยเฮงอยู่
อะไร
ไหน
ลูกบอล
โอ้ยังหลายละพักอยู่ในเมืองทั้งบ้านเม็ดเต็มแบบ
30นะ
เป็นกระสอบพุ่น
แม่เบิ้งแม่เราไปซื้อมาละ10 บาทแล้วมาติด
ไม่เห็น ใส่
เราไปซื้อมาแนว
จักบาทก่อน
ท่าสีเหล็บอะไร
จักบาทก่อน
10 บาท
10 บาท แจ๋วสุดยอดมาก
เนี้ยระบายตุ๊กตาติเนี่ย
เซเว่น บอมันเป็นแนวท่าเล็บอะไร10 บาทที่เซเว่น มันบ่มีเวลาไปเฮ็ดเราก็เลยต้องท่าเอา
อันนี้ก็คือแต่งหน้าแล้วเราสบายเลย
แล้วซ้ำหน้า
แจ๋ว ซับหน้านิดหน่อย แสดงว่าวันที่ 29เล่นเสร็จก็กลับบ้าน
ใกล้แล้วนี้ฝากพี่น้องนะครับ
เจอกันเลยจ้ะ
ที่ได้ปล่อยเพลง 28 ตุลาคมนี้
เธอออกเสร็จพ่อก็ไปเลย
ขอ น้อยเดียวคือขอติดหนึ่งมาแรงอย่างเดียวพอ
ไปสว่างที่บ้านเลย
อันอื่นบ่ขออะไร
ให้ขับรถ
เอาพ่อมีคนขับรถดิ โอเคไหม โอเค
ให้ตาย
คนหลายบอมเนี่ย เมื่อพรุ่งนี้กี่โมงเนี่ย
แม่นเวทียองบางปะ แม่นเวทียองบางปะ
ยองบางเนี่ยเลย
เป็นโดมโค้งๆหรือไหมเวทียองบางชัยภูมิไหมแม่นปะ
บ่ฮู้
ก็รู้
วิทยาสาวเป็นปะ
บ่ฮู้
ไปล่องปะนั่นน่ะบ่รู้ว่าเป็นเวทีหยัง
บ่ฮู้ บ่ฮู้ล่ะขึ้นอย่างเดียวล่ะร้องซื่อๆล่ะก็ลง
ลองอย่างเดียว
พอเห็นเป็นเวทีโค้งๆเวที
บ่ฮู้
ขึ้นไปน้ำเอาน้ำเอาเลยสิ ยังไงจ้ามาเตี๋ย
ยังไงจ๊ะ
เออ
ล่ะบ่ฮู้ ล่ะฮู้แต่ว่าเขาให้ล่ะร้องเพลงล่ะก็ร้อง
ไป อยากกินบักเขียบด้วยนะ
โอ้ย่างดีเลยครับ
บักเขียบ
ยังไม่ได้กินข้าวเลยมาจากงาน
ญาติกันกินจนว่าอุ๋งอิงถามว่าผู้ใดมาเราบักเขียบหลาจ้ะ
ยังแซ่บเลยเหรอ
โอ้ยน่า
แม่ซื้อเย็นตาโฟมากินแซ่บ
นะ
มันเห็นคนมาเลยเยอะเลยเห็นเยอะ
กินแต่น้ำได้ปะ
อย่าง แซ่บเลย
แซ่บอีหลี
ดีใจนะแม่เนาะ
เออ
ขี้แตกแน่นอน
เอาพอปันในพอสิมา
เออ
ถ้าผมแล้วก็ทำผม
ไปสองมือ ไปสองมือ
หก 27
เมียนฟ้ามันอยู่
28 กับ
เมียน
29
เอา
เอาก็อยู่นี่ยาวตลอดไหม
คือว่า
สองมือเพราะ
คือว่าไป3-4 มื้อ
เพิ่นเฮ็ดกลุ่มปิด
พ่อลาขาวบ่
โอ้กับข่าวแล้วเนาะก็ที่สุดแล้วเนาะ
เออกะทิสุดแล้วเนาะคุณอ่ะ
แต่ก่อนบ่ลื่นกันหลายเด้อเบิ่งเดี๋ยวนี้เบิ่งพูดอ่ะ
เอา ได้ลงผิวป่ะนี่ ได้ลงผิวไหม ลงนิดหน่อยใช่ไหม
เดี๋ยว
ดอนเลย
ดอนเลยคนนี้ยังขาวงามเนาะว่าแมนหยวกกล้วย
ปวด ครับ
งานเถ้าแก่น้อย
งานเถ้าแก่น้อยอยู่อุดรกี่โมงลูก
กี่โมง
5 โมงค่ะ
เย็นหรือเช้า
5 โมงเย็นถึงทุ่มหนึ่ง
ป๊าด
แล้วก็จากงานอุดรไปงานนั่นเองแค่70 กิโลเอง
อ่า
วันนี้ก็หน้าใบใช่ไหม
หน้าสวยเนาะ
หน้าคือขาว
ละอ้วน ละอ้วนมันก็เลยเต็มมันก็เลย
เพราะแม่หน้ามันขาวลูก โมเมนต์อ้วน
เป้กินข้าวไปล่ะ หาเมนูไปเฮ็ดข้างหลังเอาเพื่อน
บ่ได้อยู่ฮอดแจ้งบ่นี่
ติดใจอ้อมปลาดุก
อยู่หอด3 หนึ่ง หลับไปลองเด้งดึงติดอีกแล้ว
ว่า
เด้งดึง
มื้อนี้เอาใส่ตอนคอนเสิร์ต
บ่ย่างดอกคน
โอ้แล่นไปกับบ่ทัน
หรือเอาใส่ตอนล้ำ
ลำ
ตอนล้ำด้วยไม่บี
บ่รู้แล่นไปกับบ่ทันเด้งดึงเนี่ย
เด้งดึงเมื่อคืนเนี่ยได้ทายบ่ ว่า
เด้งดึงมันใครร้องเด้งดึงนี่
อัน เพลงนี้กับมุกยากน้อยฉันเอาไปบ่ทันฉันก็เลยบ่ได้
อีเวียนมาลูกนน
มันบ่ติดลิขสิทธิ์ติ
ทาย ย่านขาหัก
เพลงนี้ว่าที่ออกหอด
ย่าน
อ๋อ
เรามาลองสดซื่อ
ขาหัก ก็เลยบ่ไปบ่ทัน
ฝากพี่น้องครับ 28 ตุลาคมนี้กับซิงเกิลใหม่ล่าสุดของน้องอุ๋งอิ๋งนะครับ
ค่ะฝากด้วยนะคะฝากรางวัลคมชัดลึกอวอร์ดด้วยค่ะขอให้ลาได้เป็นแชมป์อีกรอบนึงแน่เด็บบ่จ้า
เดี๋ยว เนาะปีไก่นี่ขนลุกเลยไม่บีได้ไปบ่คือปีไก่นี่ ที่ไปรับรางวัลไหม
ไปแม่บีกับไทยน้ำหลาน
ไปถ่ายรูปน้ำกันอยู่เนาะ
แม่ถ่ายรูปกับอิงรูปนั่นน่ะคนกดไลค์40,000
ปีนี้
กว่า
ไปกินข้าวก่อน
บ่เคยกดไลค์หลายปานนี้แก
โอเคจ้ะ
บ่ย่าง
ผมชัดลึกอาวร
คนน่ะบ่ย่างมันไก่
เอาคลิปนี้ฝากพี่น้องสมีอยู่ดีมีแฮงสุขภาพร่างกายแข็งแรงร่ำรวยทุกผู้ทุกคนครับ